เก็บใส่ถุงกลับบ้านพี่น้อง นี่คือถุงของเฮา นี่ที่เฮาได้ อุ้ย งามคัก มีแต่ต้นใหญ่ ใหญ่กว่าต้นที่ Ning ไปเก็บวันนั้นอีกพี่น้อง พู้นน่ะ งามค่ะ สิอ่อน โอ๊ย โอ๊ย อุ้ย อันนี้หัก อันนี้หักเฉยเลยพี่น้อง มันเปาะ มันเซาะ มันเซาะ อุ้ย หนักคือกันเลยนี่ ป๊าด พี่น้อง ข่อยถือไป ข่อยสิไป เขามาแนมข่อยติ <laughs> พี่น้อง <laughs> นะ เดี๋ยวใส่กระเป๋า มันกระแลบออกมาคือเก่าเนาะ พี่น้องเอ๋ย เฮ้ย ได้หลายอยู่นี่ เฮ้ย หอบดอกไม้กลับบ้าน <laughs> ผักบุ้งฝรั่ง นี่เราเจอแล้วพี่น้องจ๋า อยู่พูน พูน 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 นี่ ดูก่อนนี่ <laughs> พี่น้อง ผักบุ้งฝรั่ง เอาไปแกงเทโพ พูน ยาวไปในป่าพู้น นี่ นี่อีก แล้ว Ning จะตั้งกล้องเก็บก่อนเด้อพี่น้อง ตั้งกล้องไว้ก็ล้มตึ้ง ล้มตึ้ง หรือว่ามีดมาปาด นี่ อุ้ย ยังอ่อนอยู่พี่น้อง ดังโปะ ดังโปะ อุ้ย อย่างใหญ่ <laughs> พูดนะ หักดังโปะเลย พี่น้อง พี่น้อง งามๆเลย เก็บอยู่ในป่า <laughs> เห็นไหมนี่ ทางนี้ ทางนี้ยังใหญ่เลยพี่น้อง ถ้ามีดมานี่ โอ้ย พี่น้อง <laughs> งามคัก วางไว้ก่อน เออ งามหลาย ปีละครั้ง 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 เออ เหมือนหน่อไม้เลยพี่น้อง อู้ เสียงนกร้อง โอ้ อันนี้ได้สั้น มันคาไม้หัก นี่พี่น้อง มีแต่ลำใหญ่ๆเลยพุ้นอะ เบิ่ง ได้แล้วกำหนึ่ง นี่ เห็นบ่ จะไปเก็บทางใดอีก ทางหลังนี่ อันนี้เก็บเอากองไว้ก่อนพี่น้อง แล้วเก็บใส่ถุง มาเก็บนำกันเด้อจ้า อุ้ย เจอต้นอันตำแยพี่น้อง ต้นตำแยมันตอด อันนี้น้อยโพดบ่เอา นี่เด้ใหญ่จริง พุ้นน่ะ อื้อ หักดังปุ นี่พี่น้อง ต้นเท่าศอก หนามก็หลายๆเด้อจ้ะ หนามไอ้ลูกอันนั้น หนามเล็บแมวบ่ <laughs> นี่พี่น้อง อู้ สิอ่อน อันนี้น้อยโพดนี่ไม่เอาดอก นี่นะมันจะเป็นหนามนี่ตัวนี้พี่น้อง หนามค่ะ นี่อีก เออ อุ้ย อ้าว ตก มันหล่นมือละ นี่ วางไว้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวเก็บใส่ถุง เก็บไปหลายก่อน เอาไปฝากหมู่ ต้นก่อนนี่ ต้นนี้พี่น้อง โอ้ย งามคัก หนาม ตั้งกล้องไว้ เห็นหนิงบ่ นี่พี่น้อง อุ้ย ต้นยางงามเลยนี่ กำลังอ่อนเลยค่ะ อันนี้ต้นเก่ามันนะคะ มันก็จะแห้งตายแล้วต้นใหม่มันก็แตกขึ้นมาใหม่พี่น้อง นี่ ยาวคัก นี่ อุ้ย ยาวคัก อวบคักพี่น้อง ข้างในมันเป็นโพรงเด้อค่ะเด้อ มันเลาะได้หน่อยเดียว นี่ มันเป็นโพรงค่ะ มันเป็นรูเนาะ มันก็บ่ค่อยได้หลายดอกค่ะ มันก็ได้แค่ทั้งขอบๆมัน นี่ ดอกไม้สีขาวก็มีพี่น้อง นี่เด้อ ร้อยนี่เก็บกองไว้ โอ้ย ดูสามอันนี้พี่น้อง ขอซะเนาะ สามอันนี้ค่ะ ขอเจ้าซะ นี่ ธรรมชาติค่ะพี่น้องเอ้ย ดอกไม้สีขาวก็มี อุ้ย หลายคักพุ้นน่ะ เอาไปบ่หมดดอก เอาน้อยเดียวก็พอ นี่ โอ้ กระเป๋าหนิงวางไว้ทุกคน ดอกไม้ นี่พี่น้อง งามคัก เอ้ย งามหลายพี่น้อง โอ้ย มีแต่ต้นอุวะพุ้นน่ะ อุ้ย คักหลาย มาเก็บไปแกงนะจ๊ะเด้อ รสชาติมันไม่เหมือนผักบุ้งบ้านเราหรอกค่ะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะเนาะ คือมะขามเปียกนี่ล่ะ อย่าไปต้มให้มันเละค่ะพี่น้อง เอาลงปุ๊บ เฮาก็ปิดไฟเลย อย่าให้มันเละ มันบ่แซ่บจ้ะ เพราะว่ามันเปื่อยง่าย อันผักอันแล้วนี่ ถ้าเอาไปแกงส้มนะคะ ทุกคน ไม่ต้องใส่มะขามเลยค่ะ มันเปรี้ยว แกงเทโพนี่ คือที่หนิงแกงนะ หนิงจะลอกเอาไอ้นี่ออกนี่ หนังมันออกค่ะ บางคนก็ไม่ลอก แต่ว่าหนิงลอกออกเนาะ ลอกออกแล้วหนิงก็เอาไปลวกน้ำก่อนค่ะ เอาไปลวกสักแป๊บนึงเนาะ น้ำเดือดก็เอาลงไปเลย แล้วก็เอาปิดไฟเอาออกมานอกน้ำเย็นค่ะ แล้วพอเฮาแกง เฮาก็ปรุงรสให้มันโอเคแล้ว เฮาก็ค่อยเอาผักบุ้งอันนี้ลงไปจ้ะ แกงเทโพอะนะ โอ้ย แซ่บค่ะ นี่หลายคักพี่น้อง สิอ่อน มาเก็บนำกันเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ขากะพลิก อันนี้มันเฒ่าแล้วพี่น้อง อย่าไปเอามัน มันเฒ่าแล้ว นี่ มาเอาอันอ่อนๆ เฒ่าแล้วก็ให้เขาเฒ่าไป <laughs> เราก็เอาพวกวัยรุ่นนี้นะคะ วัยรุ่น เป็นออสเนาะ ไอ้เนี่ย โอ้ย อันนี้คือหักยากแท้ ไม้ตำดากซะบ่ พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว ได้สามกำแล้วนี่ เอ้ย พี่น้อง งามคัก อันนี้มันน้อยโพด นี่มันน้อย ตามจริงเอาได้อยู่จ้ะ แต่ว่าเอาไว้ให้มันขยายพันธุ์ พี่ เห็นบ่ อู้ ใหญ่คัก งามพี่น้อง งาม ได้แล้ว ได้แล้ว พอแล้วพี่น้อง Ning ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย โอ้ย ตก บ๊ายบาย